เฮ้ยเฮ้ยเสือเฮ้ยเสืออยู่บนต้นไม้ได้ไงวะทุกคนเฮ้ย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 วิ่งมาแล้วเฮ้ยทุกคนมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือมันสร้างบ้านทุกคน เสือมันสร้างบ้านอุ้ยทุกคนเห็นไหมเอาคลิปนี้ไปส่งให้ใครดูใครก็เชื่อทุกคน เสือมันสร้าง
นะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับผมทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งเพื่อนผมก็คือฟิล์ม1209นะครับนะมีคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับผมก็จะจัดให้นะครับเพราะว่าฟิล์มเคยแกล้งผมไว้นะครับผมก็นั่นแหละใครยังไม่เคยไปดูคลิปนั้นก็ลองไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมนั่นแหละครั้งนี้ผมจะมาแก้แค้นผมโดยการแปลงร่างเป็นเสือมันคือเสืออะไรเนี่ยขอดูก่อนมันคือเสืออะไรมันคือเสืออะไรอ่ะมันคือเสือเบนกอลฮะเสืออะไรเนี่ยมันคือเสือนะครับผมนั่นแหละครั้งนี้ผมจะมาแกล้งหนุ่มครั้งนี้เขาจะมาเอาชีวิตรอดในป่านะครับนี่คือในป่าลึกเลยนะแล้วก็ระหว่างที่อยู่ในป่าก็เจอเสือนะครับ บอกเลยนะโคตรสุดอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์นะครับผมทุกคนกดติดตามช่อง DZERO ไปถึง 10,000 sub นะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าปล่อยคลิปนี้ไปจะ 10,000 หรือยังนะแล้วก็กดติดตามช่อง1209ด้วยนะครับผมโอเคไปดูคลิปกันเลย เพื่อนๆที่ชอบอ่านการ์ตูน comic หรือมังงะทุกคนนะครับผมเราเคยพบปัญหาแบบว่าไม่รู้จะหาการ์ตูนที่ไหนไหมครับหรือว่าแบบไม่มีการ์ตูนให้อ่านฟรีวันนี้นะครับแอปใหม่มาแรงช่วงนี้นะผมทุกคนห้ามพลาดเลยนะนั่นก็คือแอป iManga นะครับตอนนี้แอปยังได้จัดกิจกรรมแจกเงินสดฟรีเรามาดูกันเลยนะครับแอปนี้โหลดฟรีได้ที่ทั้ง Play Store และ App Store ค้นหาง่ายๆเลยเพียงแค่กดเข้า Play Store หรือ App Store พิมพ์ iManga กดค้นหาก็เจอเลยนะครับ 2 กดติดตั้งแอปนะครับเปิดใช้งานฟรีได้เลยหรือว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมโหลดได้โดยตรงเลยนะทุกคนการ์ตูนแนวสไตล์ที่ผู้ชายชอบไม่ว่าจะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นหรือการต่อสู้มีอยู่หมดเลยอย่างเช่นการ์ตูน super cute เนี่ยแล้วจะมีการ์ตูนต่างโลกการ์ตูนพระเอกมีพลังพิเศษทางวิญญาณเนี่ยได้ช่วยเขาต่อสู้กับศัตรูก็สนุกดีเหมือนกันนะครับทุกคนเข้าไปอ่านเองได้นะครับส่วนการ์ตูนที่ผู้หญิงมักจะชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวความรักโรงเรียนดราม่าย้อนยุคโบราณโรแมนติกมีหมดเลยนะครับโดยเฉพาะแนววายมีเยอะด้วยนะและมีอ่านให้ฟรีด้วยนะหวานมากเลยนะครับคนที่ชอบอ่านการ์ตูนสไตล์ผู้หญิงต้องโหลดมาลองอ่านดูนะในแอปยังมีแจกเพชรฟรีทุกวันยังมีกิจกรรมภารกิจต่างๆรับเพชรฟรีได้นะทุกคนนอกจากนี้นะครับตอนนี้แอป iManga เนี่ยยังได้จัดกิจกรรมแจกเงินสดฟรีในหน้าเฟซเพจนะทุกคนกติกาง่ายๆเพียงแค่1โหลดแอปนะครับแล้วก็ให้5ดาวแอปนี้เลยนะครับผม2แคปรูปที่ให้5ดาวไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะแล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมนี้ไปยังไทม์ไลน์เองนะครับ3ชวนเพื่อนๆมากดไลค์คอมเมนต์เองไลค์ยิ่งเยอะก็ยิ่งมีโอกาสรับรางวัลมากขึ้นนะครับรางวัลจะเป็นเงิน 1,000 บาทนะครับ1คน500 บาท2คน200 บาท2คนทุกคนรีบเข้าไปโหลดแอปเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับแอปดีๆอย่างนี้ทุกคนอย่าพลาดนะดูที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้โดยตรงเลยนะครับทุกคน
โอเคครับผมทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นแบร์กิลนะผมมีสมุดอะไรไม่รู้เนี่ยสมุดหนังสืออะไรไม่รู้ทุกคน
เล่นเป็นแบกิว
เป็นสมุดเกี่ยวกับสัตว์นะผมจะมาไล่ล่าสัตว์กันทุกคนวันนี้จะมาเป็นนายพรานหนึ่งวันนะครับผมเริ่มแรกนายพรานต้องตัดไม้ทุกคน
yes เป็นนายพรานหนึ่งวันมา
โป๊ะเฮ้ยนายพรานต้องตัดไม้ก่อนบุบละบละเอื้อ
ตอนนี้ผมมีคาถานะครับ ไว้แกล้งนะครับเดี๋ยวอันนี้คือแผ่นดินไหวนะครับทุกคนดูนะ
ครับ เราตัดไม้เราจะไปล่าช้างอะไรทุกคนเนี่ยเห็นไหมข้างข้างผมเลยนะ
อุ้ย ไหนไหนอยู่ไหน
จะไปล่าช้างอะไรเงี้ย
อยู่ไหนวะ
ทุก
อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ไม่น่าจะมีสัตว์อะไรดุร้ายมากนะทุกคนผมว่าโต๊ะ
แผ่นดินไหว
โลเฮ้ยอะไรอะ แผ่นดินไหวเหรอทุกคนทำไมหน้าจอผมมันสั่นเนาะเมื่อกี้นะ
แผ่นดินไหว
อ๋อแผ่นดินมันไหววะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปล่าสัตว์ต่อแล้วกันไม่มีอะไรจะมาห้ามการล่าสัตว์ผมได้หรอกผมคือนายพรานฟรีมาทุกคนโบะ เฮ้ยอะไรอะ
แผ่นดินไหว
เฮ้ยแผ่นดินไหวเหรอทำไมวะทุกคนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่ให้ผมฆ่าสัตว์อ่ะเฮ้ยดูดิดูดิดูดิหน้าผมสั่นก็งึกเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
นี่นี่
มีเกินไปเป้าเดี๋ยวทำการครับที่ขุดมาก่อนละกัน
โอเค ไฟไหม้
โวะที่ขุดชึบโอเคครับทุกคนครับเฮ้ยฟ้าผ่าเอ้ยไม่ได้ฟ้าผ่าไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้เฮ้ยเราต้องรีบตัดไม้เราต้องรีบตัดไม้หน่อยวะ
เฮ้ย สตอมคาว
ไม่ใช่ดิเราต้องรีบขุดหินมาทำเครื่องมือที่มันดีกว่านี้นะทุกคนเพื่อที่เราจะไปล่าสัตว์แบบเต็มพิกัดอะไรเงี้ยทุกคนแบบล่าสัตว์อะตัดชีวิตอะ
ผมจะปล่อยสายฟ้าครับอุ้ย นี่ มาตรงเมฆสิ
เฮ้ย
<laughs>
อะไรวะ
เมฆใส่
ฟ้าผ่าอยู่ๆก็มีเมฆทุกคนผมแอบแบบนี้ก่อนละกันอยู่ก็มีฟ้าผ่าไปทุกคนไม่ไหวเลยเฮ้ย
อ่าเสือ
เดี๋ยวผมรีบครับของกันแป๊บนึงนะทุกคนเอาขวานมาต้องใช้ขวานหินปะโบะบิสมุเดี๋ยวผมจะรีบฆ่าสัตว์อะไรกันทุกคนผมจะไปละ
เฮ้ย เดี๋ยวผมขอลองใช้ skill กันหน่อย
ต้องไปจากที่นี่แล้วทุกคนยิ่งมีแผ่นดินวงแผ่นดินไหวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ black hole อันนี้คือหลุมดำนะครับอันเนี้ย อันนี้คืออะไร
ช้างมันหนีวะทุกคนช้างมันหนีตายโอเคสวย
อันนี้คืออะไรไม่มีอะไรเลย
ผมได้เนื้อช้างมาทุกคนจังหวะเนี้ยผมรีบหนีเดี๋ยวอ่ะยิ่งมีอะไรไม่ดีอยู่ในไฟไหม้หมดแล้วน่ะ
โอ้ย มาครับมาครับ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
อุกกาบาตตก
ผมเข้าป่าทางนี้แล้วกันทุกคนในป่าน่าจะปลอดภัยนะผมว่าไม่ใช่มีงูอ่ะ
อุกกาบาตตกแน่นอน
ชวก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 เรียบร้อยไปแล้วจ้า
เดี๋ยวทุกคนอุกกาบาตตก
เฮ้ย
<laughs> อุกกาบาตตก
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคนอุกกาบาตตกเหรอเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าผมดับไฟก่อนทุกคนเดี๋ยวไฟไหม้ป่าหมดแล้วโอ้ยดับไม่ไหวทุกคน เฮ้ยนี่อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะมันคืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนฟ้าผ่าใครเขาห้ามใครเขาให้อยู่บนต้นไม้วะทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
เสือมาทุกคนเสือ เฮ้ยมาได้ไงอ่ะมาได้ไงอ่ะทุกคนเฮ้ยผมฆ่ามันได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวผมไม่มีปืนอ่ะผมไม่มีปืนอ่ะ
ยัง นาย นายพาย
สู้มันยังไงอ่ะทุกคนตัดไม้ก่อนทุกคนตัดไม้ดูต้องรีบทำอะไรหนีออกจากที่นี่ป่ะเนี่ยทุกคน ไม่ไหวเลยอ่ะชึบ
เฮ้ยมุกเดิมมุกเดิม
ชึบ ได้ไข่ไก่มาอันนึง
เราตัดไม้ตัดไม้ที่ตัด
หูไข่ไก่เต็มเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวไข่ไก่ไปเลยแบบไปฝากครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนแบบไก่ป่า
ตัดไม้สิ ตัดไม้สิตัดไม้
อะไรเงี้ย ชึบชึบเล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 
เอ้า ตัดไม่หมดด้วย
เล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 
เฮ้ย
ผมต้องทำแคมป์ว่ะผมต้องทำแคมป์อะไรเงี้ยทุกคนแคมป์เพื่อทำการแบบค้างคืนคืนนี้นะผมแล้วคืนนี้เราจะค้างคืนกันที่นี่นะทุกคนแบบ ฟึบฟึบเฮ้ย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 เสือเฮ้ยเสืออยู่บนต้นไม้ได้ไงวะทุกคนเฮ้ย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 วิ่งมาแล้วเฮ้ยทุกคนมันวิ่งมาแล้วเฮ้ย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 ได้ไงอ่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ย โอ้
แค่มันจะเห็นผมไหมอ่ะ เฮ้ยเสือมันคำรามทุกคนเสือมันคำราม
เขาเหรอ
เห็นผมไหมอ่ะ เสือมันคำรามอ่ะเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเสือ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 ตีไม่ได้ด้วยเสืออุ้ยอุ้ยโอ้โห
เอาหาย
ที่ผมก็เด้งมาข้างบนมาทุกคนผมแอบเสืออยู่แอบเสืออยู่ทุกคน
<laughs>
ไม่เห็นผมทุกคน
ที่ไหนวะ
ดูไปทุกคนทุกคนจะเสียงดังดิใครเสียงดังอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่มีอ่ะอ๋อไม่มีเฮ้ยแล้วผมจะขุดลงมาหามันทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วได้อยู่ด้านบนใช่ไหม
เอาว่าผมจะรีบๆวิ่งไปดีกว่าทุกคนผมหนีเสือก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยไปเลยเจ้ยไปเลยเจ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เอื้อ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 
อุกกาบาตตก
อะไรวะเสือมันมาได้ไงอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกถ้ำอีก จุกจุกเสือจุกเสือ
ปล่อยพักก่อนไปพักกันแล้วกัน
จุกเสือ จุกเสือไปไหนแล้วเสือไปไหนแล้วเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นไปก่อนละกัน
ปล่อยพักปล่อยพัก ปล่อยพักพักก่อนนะครับ
ชึบเอาเสือหายไปแล้วทุกคน
พักผ่อนพักผ่อน
เสือมันกลัวผมอ่ะมันวิ่งเข้าไปในป่าแล้วเหรอผม
เสืออะไรเนี่ยเรียก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุกกาบาตได้
ผมสร้างบ้านว่ะทุกคนผมต้องมีแคมป์อ่ะทุกคนแคมป์แบบโบะโบะชึบ
เดี๋ยวผมสร้างบ้านกวนเด้อ
เดี๋ยวผมรีบสร้างบ้านด้วยเดี๋ยวเสือแม่งมาพังบ้านผมไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ชึบชึบ
ผมว่าคนไม่เห็นบ้านผมตรงนี้นะ
เฮ้ยผมลืมจดเลยอะจดบันทึกข้อมูลอะไรเงี้ยว่าผมเจอช้างผมฆ่าช้างไปตัวนึงแล้วทุกคนจดข้อมูลก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บฆ่าช้างไปแล้วโอเค
ผมสร้างบ้านกวนแม่งเลย
เก็บไว้ก่อนนะทุกคนปุ๊บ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 ต้องถ่ายคลิปให้คนดูทุกคนถ่ายคลิปแบบว่า ล่าสัตว์อะไรเงี้ยเอาไปขายอะไรเงี้ยทุกคนแล่เนื้อเอาไปขายเรียกว่าอะไรอะเอางาช้างไปขายทุกคนได้ตังค์เป็นล้านเนี่ยทุกคนผมบอกแค่นั้นแหละผมสร้างที่อยู่ของผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ชุบ ชุบชุบชุบ
โอเค
โอเคครับผมจะล่าสัตว์ต่อไปกันและกัน เฮ้ยช้างช้างเป็นแป้นเป็นแป้น เดี๋ยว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 ทุกคนผมจะทำการ
บ้านเน่าบ้านพัง
เข้าไปในป่าลึกเพื่อทำการหาของอะไรเงี้ยงูเหรอเฮ้ย
เอ้า
งูเหรอ
ในอุกกาบาตอ่ะ
งูเหรองูงูเหรอโอเคครับผม
เฮ้ยทำไมผมเรียกอุกกาบาตไม่ได้
ผมจะไปในป่าลึกแล้วกันทุกคน ผมว่าไม่น่ามีตัวอะไรแล้วนะทุกคน
เฮ้ย
ว่าเสือสิงกระทิงแรดอะไรเงี้ยเฮ้ยผมเจอนกอะไรไม่รู้ทุกคนบับบับเอาไปขายได้ราคาดีนะทุกคนนกตัวเนี้ยนี่อ่ะใช้ชีวิตเป็นนายพรานทุกคนคนอย่าดราม่าผมนะผมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรเงี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
มันเริ่มมืดแล้วอะทุกคนตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ
Narrator, narrates all.
เฮ้ย
มันมีอะไรอ่ะทุกคนประตูวาร์ปอะไรอ่ะมันคืออะไรวะทุกคนเฮ้ยหลุมดำเหรอเฮ้ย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 ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไงอะไปไงเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยปิดไปแล้วหลุมดำปิดไปแล้วทุกคนเมื่อผมเจอเสือเหรอเฮ้ยเสือมาเรียกได้เลยเหรอเสือเรียกหลุมดำเหรอทุกคน
Narrator, off.
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ละ
เออ เออ เฮ้ยลามา
บับนี่เสือก็มาดิผมจุกเสือตรงนี้เนี่ยมาดิครับมาดิครับเสืออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโกรธมันโกรธทุกคนเสือมันโกรธ
เออ
โอ้แผ่นดินไหวอ่ะ ว่าเสือเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อ่า
จู่ๆก็เดินพุ่งลงลาวาไปเลยอ่ะ
เอา เอา เอา
เออ
อะไรวะอันนี้ผมไม่ได้แกล้งนะตายเองนะอันนี้ตายเอง
ทุกคนผมตาย แล้วของผมหายหมดเลยทำไงดีอะแล้วทีนี้เรา
ไอ้ บ้านหาย บ้านหายครับทุกคน
ผมเจอเสืออะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนเสืออะไรเรียกหลุมดำด้วยก็ไม่รู้อะไม่รู้มันเป็นแบบมันเป็น skill ของเสือทุกคนเอาแล้วบ้านผมไฟไหม้อะเอ้าผมเพิ่งเห็นทุกคนเอาแล้วบ้านผมไฟไหม้ได้ไงวะว่าเสือมันต้องมีอะไรกับผมแล้วล่ะผมว่าผมต้องการหาปืนว่ะ
เฮ้ย
ว่าผมจะหาฮะ
ตามบล็อกไปตามบล็อกตามบล็อกตามบล็อก
อะไรวะ มันคือไม้ใครอะมันให้ผมตามไปเหรอ ดูดิไม้อุ้ยโอ้ยมีบ้านใครก็ไม่รู้ทุกคนมีไม้นำทางไปว่ะนำทางไปสู่ความเจริญ มีบ้านใครก็ไม่รู้เฮ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาผมมันเอาผมทุกคนเดี๋ยว
เสืออยู่ในบ้าน
เฮ้ยโอ้โหเสือตัวเป็นๆทุกคนเสือตัวเป็นๆ
<laughs>
เฮ้ยหนี
บ้านเสือ
เฮ้ยเสือมันสร้างบ้านได้เลยทุกคนผมว่าอาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้นะทุกคนมันไม่เห็นผมอาจจะเป็นเสือสมิงนะทุกคน
อยู่ไหน นี่เสือสร้างบ้าน
เฮ้ยเสือทำอะไรวะเสือมันสร้างบ้านทุกคนเสือมันสร้างบ้านอุ้ยทุกคนเห็นไหมเอาคลิปนี้ไปส่งให้ใครดูใครก็เชื่อทุกคน เสือมันสร้างบ้านได้เลยเหรอทุกคน ตำนานเสือสร้างบ้านผมแอบดูเสืออย่างนี้เนี่ยมันไม่เห็นผมหรอกเฮ้ยไม่เห็นทุกคนมันทำอะไรวะเสือมันทำอะไรอะ
เออ
ว่ามันต้องเป็นบ้านกับดักผมแน่เลยทุกคนว่าไหมดูดีมันทำอะไรไม่รู้อะ
เสือกำลัง
ผมว่าผมต้องรีบไปหาของวะเฮ้ยมันไม่เห็นผมผมต้องรีบไปหาอะไรสักอย่างวะมาสู้กับมันนะทุกคนไม่งั้นผมนอนไม่ได้อะผมใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ผมเป็นนายพรานล่าสัตว์ไงผมจะมาแพ้เสือไม่ได้นะทุกคนว่าไหม
เสือ เสือสร้างบ้าน
ชุบครับโชุบต้องทำดาบอีกครั้งหนึ่งทุกคนดาบไม้มาก่อนแล้วกันชุบ
โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเราจะลองเข้าบ้านที่มันเสือมันสร้างไหมทุกคน
เอ้ย
ลองไหมผมจะค่อยๆย่องๆไปนะทุกคน
เออเออมาเลยมาเลย
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
อุกกาบาตตกใส่
มีอะไรไหมอ่ะ เอ้า
เอ้ย
ทุกคนก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
เออ
เอาผมสามารถนอนได้แล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว
อุก
แค่ผมนอนมันก็มีอะไรร่วงมาใส่ผมอะไม่รู้ว่าทุกคนคืออะไรวะ
กาบาต
ดับไฟก่อนเฮ้ยผมว่ามันเป็นเมืองอะไรวะเนี่ยป่าไม้อะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมดับไฟก่อนเดี๋ยวผมหยุบเฮ้ยเจอแล้วเจอเสืออีกแล้วทุกคนเจอเอ้ยอะไรอะหลุมดำหลุมดำทุกคนหลุมดำจะตาย
เสือเรียกหลุมดำ
เฮ้ยต้องเสือทรมานผม ทรมาน
เออ แตก
เสือทรมานผมทุกคนเดี๋ยวหลุมดำมาจากไหนวะจะดูดผมไหมอะเดี๋ยวเสือมันบินได้ไงอะเดี๋ยว
โอ้ โอ้เสือโดนดูด
โอ๊ยผมฆ่ามันไม่ได้ด้วยผมฆ่ามันไม่ได้ด้วยเดี๋ยว แอบเสือแอบเสือแอบเสือ
ไปแล้วไปแล้วเสือเข้าป่าแล้ว
ผมต้องเอาเตียงมาด้วยอะที่รู้ๆอะต้องเอาเตียงมาด้วยเว้ยทุกคนไม่งั้นผมจะนอนไม่ได้ผมนอนก่อนผมนอนแอบมันก่อนเดี๋ยวกันผมนอนแอบเสือมาแล้วเสือไปไหนแล้วอะไปไหนแล้ว
อ่ะนอนนอนเดี๋ยวผมจะนอนด้วย เฮ้ยเสืออยู่นี่
เสือมันหายไปแล้วทุกคนดีแล้ว
เสืออยู่นี่
ดีแล้วทุกคนที่เสือมันหายไปอ่ะโหบ้านผมโอ้โหใครก็ไม่รู้เอ้ยบ้านนี่ไม่ได้ใครไม่รู้สร้างดิเสือมันสร้างไว้อ่ะผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรทุกคนแต่มันก็มีจริงๆนะทุกคนแบบ
ไม่เห็นหรอ
ผมดับไฟก่อนเดี๋ยวไฟมันลามทุกคนเข้าป่าหมด ถึงผมจะเป็นนายพรานผมก็รักษาธรรมชาตินะทุกคนเป็นไงทุกคนกดไลค์ให้ผมแล้วล่ะ จังหวะนี้
เฮ้ยเห็นเสือหน่อย
ผมปล้นบ้านมันก็ละกันละกัน
เห็นเสือหน่อยดิ
โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะดิโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยต้องทำเรือหนีผมบอกแค่นั้นแหละผมบอกแค่นั้นแหละแล้วผมคิดถูกด้วยผมต้องทำเรือหนีทุกคนชึบอ้าวทำไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเสือหน่อย ไป
เฮ้ยฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า อยู่นี่ไง
ฟ้าผ่าอะไรใครแคร์อุ้ยแล้วไงอะแกเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ฟ้าผ่า
เดี๋ยวฟ้ามันผ่าผมตรงนี้เลยเหรอกลางคืนแสกๆเฮ้ยกลางวันแสกๆเฮ้ยสปุยสปีเฮ้ยสบีสบ่อยเฮ้ยเฮ้ยเสือเสือเสือตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือวิ่งเลยกัดผมเดี๋ยวเสือมันกลัวน้ำทุกคนเสือมันกลัวน้ำกลัวไหมอะเสือมันกลัวน้ำบ้างไหมอะปุ๊บปุ๊บขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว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 ขึ้นเรือสิไปเร็วมาดิมาดิเสือเอ้ยเสือกลัวน้ำจริงด้วยทุกคนวาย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 เสือมันกลัวน้ำทุกคนโอ้
เสือกลัวน้ำ ฮีสมจริงสมจริง
ผมเจอเสือผมมีทริคแล้ว ผมต้องลงทะเลทุกคน
ลงน้ำดิลงน้ำ
ลงจากเรือก่อนลงจากเรือก่อนชุบชุบเสือว่ายน้ำไม่เป็นนะทุกคนใครที่รู้ใครที่หนีเสือไว้ก็แบบวิ่งลงน้ำอะไรเงี้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมันดักมาเดี๋ยวมันดักมาข้างหน้าผมได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาไวมากทุกคนดูดิเสือมองหน้าผมถอยหลังไปทนายไม่อยากตายดูตาดิทุกคนแปลวแหววเลยอ่ะเดี๋ยวผมก็ขับหนีมันฟิว
ฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยว
วิ่ง
ดูไปเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วปับบับมาดิเสือเสือทำแบบนี้ได้เปล่าเสือทำแบบนี้ได้เปล่าไปเลยเจ้า
นี่ทำได้ทำได้
ไปเร็ว ไปแล้วไปไหนแล้วเสือไปไหนแล้ว
นี่ อยู่ไหนอะ
เอาเสือหายเอานี่ไงเสือมาดิ เอ้ยเดี๋ยว เสือมันทำได้เหรอเฮ้ย เสือมันทำยังไงได้ด้วยเหรอทุกคนมันขั้นบล็อกได้ด้วยเหรอ
เสือกำลัง เราต้องเรียนรู้เว้ย
มันวิ่งไล่ผมมาทุกคนวิ่งไล่ผมมาเรื่องหนีไปป่าใหญ่ตรงนู้นมันตามผมไม่ทันหรอกตรงเนี้ยบอกแค่นั้นแหละไปเลยจ้า
เสือต้องเรียนรู้เว้ย
มันมาไหมอะเดี๋ยว
นี่
ผมจุกเสือทุกคนผมจุกเสือเฮ้ยมันว่ายน้ำเหรอ เดี๋ยวทุกคนหันหลังดิเสือมันตามมาได้ทุกคนแล้วข้างหน้าเราเป็นอะไรไม่รู้อะข้างหน้าเป็นป่าใหญ่ด้วยแล้วไม่มีน้ำแล้วอะ
เอ้ย
อย่าบอกนะผมจนมุมอะเดี๋ยวผมต้องลงตรงนี้ว่ะลงตรงนี้แหละทุกคนทิ้งเรือไว้เฮ้ยเสือมันอ๋อเสือมันตามผมไม่ทันแล้วแค่นั้นสุดยอดเลย
ฝนตกด้วยนะครับ
ไปไหนแล้วอะมาดูมุมสูงนี่ มุมโดนอะไรเงี้ยโดนมุมโดนว่ะ
ตูม
เชียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยตกอะไรอะทุกคนฟ้ามันผ่าทำไงให้ฝนไม่ตกอะทุกคนแอบตรงเห็ดแล้วกันทุกคน
อุกกาบาต
ผมต้องแอบตรงเห็ดว่ะ
ตูม
เฮ้ยอะไรอะมันจากไหนวะทุกคน อุกกาบาตตกเหรอใช่เหรอก็ไม่เห็นมีนะทุกคนไม่เห็นมีอุกกาบาตเลยอะเฮ้ยมาได้ไงวะ
เห็นไหมเห็นเสือไหม
ดับไฟก่อนละกันเฮ้ยเสือมาอีกแล้วอะ เฮ้ยเสือเดี๋ยวมันตามผมมาไม่ได้ไหมเหรอทุกคนเดี๋ยวดูผมต้องรีบหนีมันชุบหนีไปหนีมาหนีไปหนีมา
นี่แน่ แน่แน่
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยมันจะคุบผมมันจะตะคุบผม อย่าตะคุบผมว้ายอุ้ยอุ้ยเอื้อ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 เอ้ยอุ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 ้ยหนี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 ไม่แล้วหนีไม่รอดแล้วหนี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 ก้อนหนีเสือหนีเสือหนีเสือปลาจระเข้ทุกคนเดี๋ยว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 
เออ
โหโหโห
หนีเสือป่าจระเข้เหรอ
นัวมากเสือมันนัวมากทุกคนไปก่อนละกัน
ได้
อุ้ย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 อะไรอ่ะ
ได้ พูดถึงจระเข้
นี่มันคืออะไรวะทุกคนแอบอย่างนี้แล้วกัน
พูดถึงจระเข้ได้ผมอยากเอาจระเข้มาว่ะ
เฮ้ย จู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 ไว้จูจูไว้
โอเคหนีเสือป่าจระเข้
เสือไปไหนแล้ววะอยากเจอเสือจังเลยอ่ะ เอ้ยเนี่ยตามคำขอทุกคนเฮ้ยเสือมาเล่นตะคุบผม
จระเข้มาจระเข้มา
เสือมาเล่นตะคุบผมเสือมาเล่นตะคุบเอาไปอ๋อเสือหาย
จระเข้
เอ้ยจับนี่เนี่ยนี่เสือปลาจระเข้จริงนะทุกคนนี่เสือปลาจระเข้โอ้โห นี่เสือปลาจระเข้ว่ะเฮ้ยจระเข้มันไม่ว่ายน้ำมาผมวะเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยตรงหูน่าเกลียดอ่ะเอ้ย
เจอ ไอ้
มาเร็วมาเร็วเอ้ย วิ่งบอกโหว่ายน้ำโคตรไวเสือว่ายน้ำโคตรไวเอ้ยเสือที่ไหนจระเข้ว่ายน้ำโคตรไวแล้วทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะจระเข้มันคือสายพันธุ์อะไรวะทุกคน
นี่ เสือเสือเสือต่อเสือต่อ
สักอย่างเนี่ยนึกชื่อไม่ออกว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห นี่จระเข้ปลาเสือนี่จระเข้ปลาเสือ
มาไปจระเข้ต่อจระเข้ต่อ
นี่จระเข้ปลาเสือแต่ตังเหลือๆต้องปะยางนะครับน้องๆอุ้ยอย่ารอเล่นทุกคนรอเล่นเดี๋ยวตรงนี้มีหนูจี๊ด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 มันไปไหนแล้วอ่ะปึ๊บบับปึ๊บบับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสือมันจ้องนะ เดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เสือ
เสื
เสือ
อมันเอาปืนอะไรมาจากไหนวะ ล็อกเป้าเหรอเอือ
เออ โอเคครับทุกคน
ตายเลยเฮ้ยมาเกิดไหนไม่รู้เกิดที่เก่าเลยอ่ะ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยการย้ายถิ่นย้ายที่ฟุบ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยหนุ่มหรือก็ช่อง
ฟึบเวิบ เวิบ เวิบ เวิบ
1209ด้วยนะครับผมโอเคข้างหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวไหนทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ย ไอเสือน้อย ไปไหนแล้ว